ฮะ เลิกแล้วแกรีบกลับบ้านป่ะ
โอ้โห สี่ชั่วโมงกูยังโทรกันยาวเลย
ครัวไซงามสักแบนไหม เผื่อแกช่วยได้ฉันเยอะเลย
แบทแมนบ้าบอกกินน้ำเป็นเป็นแบน
เฮ้ยฉันอยากจะคุยกับแกนะ
เรื่องอะไร
แกอย่าเพิ่งถามตอนนี้ได้ไหมฉันอยากคุยกับแกสองคนอันนี้จริงจังนิดนึง
นี่ก็สองคนแล้วนี่เขาตายไปแล้ว
เวลาแกเดือดร้อนฉันก็เดือดร้อน
อ่า
เวลาฉันเดือดร้อนแกก็เจ็บแทนฉันต่างคนต่างเจ็บ ตอนเนี้ย แกรวบรวมได้เท่าไหร่ พอจะช่วยฉันได้แกรับปากฉันสิ
มึงใช้คำว่ารวบรวมเลยนะ
ใช่
เนี่ยคำนี้แสดงว่ากูก็ กระมิดกระเมียนกันเนี่ยรวบรวมเนี่ย
ลองลองคิดดิมีติดกระเป๋าเท่าไหร่มีหลังรถเท่าไหร่ ลองไปค้นดูดีๆบางทีลืมไงเดี๋ยวเมียมาเจออันตราย
ถ้ามีให้มึงแล้วก็ไม่ยืมหรอก
อย่าใช้คำว่าให้ ต้องมี กูเอ่ยขนาดนี้มึงไม่มีไม่ได้หรอก แกต้องมี แกต้องมีเงินเก็บไอ้ทุกแบนเชื่อฉันดิ
หมดแล้วเก้าหมื่นกูอะ
เก้าหมื่นมึงไปทำอะไรหมดอ่ะพักหลังมึงใช้เงินเฟ้อมากเลย
เอาเงินของกู ไอ้นี่ เอางี้
แกตามฉันไป
ไปไหน
งานนี้ต้องมีแกถ้าไม่มีแก ฉันว่าฉันไม่รอดแน่
แกจะไปไหน
แกตามฉันมาแล้วกัน
เอ้ามึงก็บอกกูมึงจะไปไหน กูจะเตรียมตัวถูกไปไหนอะ
เดี๋ยวกูบอกเองแหละเวลามึงชวนกูไปไหนกูเคยถามไหม
เอ้า กูพาไปสิ่งดีๆงั้นน่ะ
ก็รู้แล้วแล้วกูเคยถามปะล่ะมึงก็ไม่ต้องถามกูกูนี่กูบอกว่าตามมา
มันจะขึ้น
มึงมึงลองชวนกูสิเอา
กูไม่ไม่เอา
มึงลองชวนกูสิ
กูชวนมึงไปไหนอะ
ชั่วโมงเนี้ยมึงชวนกูเลย เออไปหมดแหละเหมือนมึงอะ มันเคว้งคว้าง ขับรถลืมไม่รู้ที่ไหนนะ
เออ
เออ ขนาดในกรุงเทพยังหลงนะ
เออ
เอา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 กัน
ไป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 